วู้ฮู้ถึงตัวเราจะอยู่ไกลแค่ไหน แต่เราก็พกของเล่นมารีวิว วันนี้มาพบกับงาน Iron Man จาก ToyLaxy Avenger Endgame I love you ว้าสามพันไม่ใช่ นี่ครับผม I am Iron Man ย่อไปชมกันเลยครับในช่อง Thetonhero Yeah สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆ และท่านผู้ชมทุกๆคนเลยและสมาชิกที่อยู่ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับผม Welcome back to Thetonhero Channel สำหรับคลิปวันนี้พี่ต้นเองนะครับ ใช้กล้องจากมือถือนะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกที่เรากลับมาใช้กล้องในมือถือ อาจจะมีสั่นๆ อาจจะมียวบยาบยวบยาบบ้างนะครับ เนื่องจากว่าพี่เบ๋เองเนี่ยเขามาทำภารกิจพี่ต้นก็ติดตามมาด้วยนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการในการรีวิวของเล่นกันนะครับ เรามาทำท่าที่คุ้นเคยกันนิดนึงนะครับผมพร้อมไหมครับท่านผู้ชม ห้า สี่ สาม สอง What's up guy Cool man Cool man Cool man เย้ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกๆคนเลยและแฟนคลับที่น่ารัก หนึ่งแสนหกร้อยสามสิบเก้า subscribe นะครับผม เบื้องต้นเองพี่ต้นอยากให้ถึง หนึ่งแสนหนึ่งพัน หนึ่งแสนสองพัน หนึ่งแสนสามพัน จนถึง สองแสน เลยนะครับ อย่าลืมเข้ามากด subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้กับคลิปดีๆของพี่ต้นด้วยและที่สำคัญต้องกดแชร์ เข้าไปกดแชร์ใน Facebook กดแชร์ในต่างๆนะครับผมเพื่อให้คลิปนี้สู่สายตาประชาชนนะครับ จากที่เราพูดกันไปในต้นคลิปนะครับผมว่าเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะครับผมจากบริษัทนะครับ ToyLaxy Unique Handcraft นี่บริษัทนี้ต้องบอกก่อนว่าหนึ่งเลยขึ้นชื่อเรื่องของการผลิตแบบการ paint ด้วยมือนะครับ และที่สำคัญบริษัทนี้เน้นการใช้ material ที่มีคุณภาพอย่าง พี วี ซี Premium นะครับต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบมีว่า พี วี ซี มันย่อมาจาก Polyvinyl Chloride นะครับผม เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเรซินชนิดหนึ่งที่มีความร้อนอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบ องศานะครับ อุณหภูมิโมลจะอยู่ประมาณสัก แปดสิบ องศา ซึ่งอุณหภูมิ อ่า โทษทีครับ อยู่ประมาณสัก ยี่สิบ ถึง แปดสิบ องศานะครับ ซึ่งเบื้องต้นอุณหภูมิโมลเนี่ยมีความสำคัญต่อเรื่องของการ cooling ทำให้ชิ้นงานเนี่ยมันออกมาดีนะครับ ตัวนี้อย่างที่เราพูดต้นคลิปก็คือ I am Iron Man ย่าเน่ มาให้หัวใจด้วยนะครับ คราวนี้พี่ต้นจะแกะกล่องให้ดูนะ ตัวนี้ต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบแบบนี้ว่า ToyLaxy นะครับ โดยพี่ไม้เองเนี่ยก็บอกเลยว่าพยายามมากๆที่จะหาสินค้าดีๆ และก็ที่สำคัญพยายามมากๆที่จะผลิตออกมาในรูปแบบเป็นของพรีเมียมดีๆ และที่สำคัญบริษัทนี้ได้รับลิขสิทธิ์เจ้าเดียวในไทยเลย ที่ผลิต Avenger Endgame yeah เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ เห็นไหมแค่กล่องข้างนอกก็พรีเมียมมากแล้ว ที่สำคัญกล่องด้านนอกเนี่ย layer นี่หนามาก เดี๋ยวพี่ต้นจะบอกให้ทราบว่า packaging เป็นยังไง layer ของแพ็กเกจเป็นแบบไหนนะครับ การใช้คัตเตอร์นะครับผมเป็นเรื่องอันตรายนะครับ ควรจะต้องป้องกันแล้วก็safety ไว้ด้วย คลิปนี้เหมาะสำหรับเด็กอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปนะ เป็น adult collector นะครับผมเป็นของเล่นสำหรับสะสมในวัยคนโตนะ จริงๆของเป็นสามารถวัยเด็กๆ สามารถสะสมได้แต่ท่านผู้ปกครองควรให้คำแนะนำด้วยนะครับ อ่าพอเราใช้คัตเตอร์เสร็จแล้วเราก็ต้องค่อยๆปิดนะครับท่านผู้ชมนี่ ปิดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เรามาดูกันว่าข้างในเป็นแบบไหนนี่วิธีการแพ็คคือ cool มาก นะครับ มีเรื่องของกระดาษนะครับ ผมห่อมาอย่างดีนะครับ แล้วก็ห่อมาอย่างดีเลยนะครับ เรามาดูกันพร้อมกันไหมท่านผู้ชมห้าสี่สามสองโอ้โหเจ๋งว่ะท่านผู้ชมเจ๋งมากนะครับ นี่มาแล้วครับ กล่องโคตรพรีเมียมมาก นี่ I am Iron Man นะครับ เดี๋ยวพี่ต้นแกะให้ดูเลย มันจะเป็นกล่องประมาณสีทองนิดๆนะท่านผู้ชมนะพี่ต้นว่าเบื้องต้นเลยท่านผู้ชมครับ ใครที่เอ่อใครที่ซื้อสินค้านะครับของ ToyLaxy จะทราบกันดีว่าเอ่อหนึ่งรวยด้วยประวัติของ ToyLaxy เองเนี่ยก็คือเป็นบริษัทที่ผลิตแบบ Unique Handcraft ท่านผู้ชมจะรู้ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นงานที่ทำด้วยมือตั้งแต่สมัยแฟรงเกนสไตน์ตั้งแต่สมัยพี่บัวขาวใครจำได้มั่งนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาผลิตภัณฑ์เยอะแยะจริงๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆ ที่ตอนนี้ท่านผู้ชมจะได้กล่องนี้นี่ ใครที่กำลังจองนี่พี่ต้นกดซูมให้เห็นก่อนในโฟกัสเห็นไหม I am Iron Man เต้นะครับโอ้เจ๋งมากๆจริงๆท่านผู้ชมนะครับด้านหลังข้างด้านข้างเป็นแบบนี้ Iron Man แล้วก็ด้านหลังคือสวยมากนะครับ แล้วก็มีตรงนี้บอกเลยเนี่ยเห็นไหม มีตัวโค้ดเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับพี่ต้นขออนุญาตซูมให้ดูเห็นไหมแล้วก็ตัวสติกเกอร์นะครับเป็นสติกเกอร์พรีเมียมนะท่านผู้ชมเป็น ToyLaxy สีทองนะครับผมแล้วก็โลโก้ด้านบนเป็น ToyLaxy สีทอง ด้านล่างนี่ครับมีโค้ดชัดเจนมากๆนี่เป็นแบบนี้นะผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะมี สอง แบบนะท่านผู้ชม แบบที่เป็น Premium Packaging กับแบบที่เป็น Normal Packaging Premium Packaging คืออะไร ก็คือตัวพรีเมียมเนี่ยเราจะมีเรื่องของคาสแล้วก็อีกอันหนึงก็คือเรื่องของเสื้อที่เป็นเสื้อ Iron Man แถมมาด้วยนะครับ เป็น deluxe นะครับ เป็นพรีเมียมเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ normal แบบนี้ก็คือจะเป็น หนึ่ง ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะข้างในดูกันว่าผลิตภัณฑ์อันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับผมนะ เดี๋ยวพี่ต้นจะแกะให้ดูเลยนะครับนี่นี่นะครับ ก่อนที่เราจะไปรีวิวตัว figure นะครับ ด้านในกล่องนะครับจะเป็นแบบนี้ ไหนๆเราก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ เห็นพร้อมกันเลยนะครับนี่ นี่ข้างในกล่องก็จะเป็นแบบนี้เปิดมาเราก็จะเจอการ์ดแบบนี้เห็นไหม การ์ด Tony Stark นะครับผมแล้วก็มีตัวนี้ครับเป็นแบบนี้การ์ดพรีเมียมแบบนี้ ด้านหลังก็จะเป็น Managing Director ก็คือพี่ไม้นะครับผมเป็นผู้ที่นำเอาลิขสิทธิ์จาก Disney Marvel มาผลิตให้ท่านผู้ชมได้สะสมกัน โอ้โห Toylaxy นี่ประวัติดีมากๆนะท่านผู้ชม พี่ต้นเคยเคยไปศึกษาและสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นี่ครับที่เป็นตัวเหน็บการ์ดมาให้กันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหน็บอยู่ประมาณนี้ นี่พี่ต้นจะเหน็บให้ดูนะครับ เป็นแบบนี้ ก็จะเหน็บการ์ด Iron Man เข้าไปนะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้ จริง ๆ แล้วเนี่ยพี่ต้นโคตรเอ่อพี่ต้นมีความสงสัยนิดนึงคือเนี่ยเห็นไหมมันจะเหน็บประมาณนี้นะครับผมก็ค่อนข้างสวยนะท่านผู้ชม พี่ต้นชอบมากๆเลยนะครับ คือด้วยสไตล์ของ Toylaxy เนี่ยเขาทำออกมาเป็นตัวหัวใหญ่เนาะแล้วก็ด้วยด้วยคุณคุณสมบัติของตัวหัวใหญ่เองเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันได้layer ของเอ่อความแบบความแบบการ์ตูนออกมานิดๆนะครับ เดี๋ยวเราดูแพ็กเกจด้านในนะครับ แกะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับนี่ นี่ครับ ก็จะมีแพ็กเกจแบบนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่นะเขาก็จะแพ็คออกมาในรูปแบบที่มีแพ็กเกจสองท่อนนะครับ คราวนี้เองเนี่ยคล้ายกงแพ็กเกจเนี่ยจะคล้ายๆ Funko Pop นิดๆนะครับ แต่ก่อนตัวเนี้ย figure เนี่ยเขาจะไม่ได้ห่อแบบนี้มานะครับ ด้วยการขนส่งเองด้วย transportation ต่างๆ เอง และด้วยตัว figure ที่มีความเป็นพรีเมียมเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญท่านผู้ชม สีเองเนี่ยเป็นสีที่บางครั้งเองเรามีการ อี ดี พี ด้วย painting ด้วยแล้วก็ handcraft ด้วยมือด้วย เพราะฉะนั้นสีเองก็ต้องแบบมีแบบเขาเรียกว่าต้องสวย เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องป้องกันอย่างดีนะครับ เดี๋ยวพี่ต้นจะแกะออกมาให้ดูเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมเน่ ก็จะเป็นประมาณนี้ด้านล่างก็จะเป็นอย่างนี้เนาะเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตปรับมุมกล้องนิดนึงก่อนนะผู้ชมเราจะได้เห็นพร้อมๆกันนะครับว่าแพ็กเกจและก็ของเล่นออกมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ รอกันสักครู่หนึ่งนะท่านผู้ชม เชดท่านผู้ชมคือสวยมากนี่ครับ นี่ I am Iron Man เห็นไหมครับ สวยไหมท่านผู้ชมนะ นี่คือความฟินมากๆ และที่สำคัญคือสีคือเนียบมาก เป็นแบบ based on pattern เลยว่าเป็น Tony Stark จริงๆ นะครับ พี่ต้นจะหมุนให้ดูเนาะพี่ต้นไม่ได้เอาถาดมาเห็นไหมครับ ด้านข้างเป็นแบบนี้เนาะเห็นไหม โคตรสวยท่านผู้ชม สวยมากจริงๆครับ นี่ และพี่ต้นเองมี figure ตัวที่เป็นเอ่องานของ Toylaxy ค่อนข้างครบเลย เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆนะ ก็ลองไปดูได้ใน ลิงก์ที่พี่ต้นจะแชร์ให้ด้านล่างนะครับผมนี่สวยไหมครับนี่ตัว figure ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเห็นไหม I am Iron Man นี่นะครับ คราวนี้ความสวยงามตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวกันนิดนึงว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง และที่สำคัญเนี่ยไอความสวยแบบเนี้ยเรามีตำหนิไหมหรือว่ามีตัวไหนต้องคอมเมนต์ไหมหรือว่าความสวยตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับของที่เป็น Tony Stark จริงๆหรือเปล่า แต่คราวนี้เรามาให้ดูสัดส่วนกันก่อนนะครับ นี่ครับ ด้านล่างของตัว figure ตัวนี้จะเขียนว่า Avenger Endgame นะครับ แล้วก็ Iron Man แล้วก็ Disney Marvel แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ToyLaxy Unique Handcraft แล้วก็จะมีลิขสิทธิ์ที่เป็นลายเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถูกต้องตามลิขสิทธิ์นี่นะครับผม คราวนี้ส่วนสำคัญต่อมาตัวนี้เราเรียกว่า diorama diorama หรือฐานที่เป็นงานฉากนะท่านผู้ชม ตัว diorama ตัวนี้ค่อนข้างที่จะออกมาได้สวยเลยนะพี่ต้นว่าด้วยด้วยรูปร่างด้วยฐานแล้วก็ด้วยเนี่ยพี่ต้นมีความรู้สึกว่ามันน่าจะกว้างสักประมาณ สี่ นิ้วนะท่านผู้ชมเห็นไหมสี่นิ้วได้นะครับสามถึงสี่นิ้วแล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันเป็นฉากที่อยู่ใน Avengers Endgame ที่ Iron Man หรือ Tony Stark หรือ Robert Downey Junior เนี่ยเขากำลังจะดีดนิ้วเพราะการใส่ถุงมือและหันไปคุยกับ Doctor Strange แล้วบอกว่า one point หรือก็คือ one shoot one ทางเลือกเท่านั้นนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ธานอสสลายไปนะครับเขาก็เลือกที่จะทำการดีดนิ้วด้วยตัวเอง คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผ่าน diorama แล้วเนี่ยฐานตัวเนี้ยถ้าวางบน figure แบบเนี้ยมันจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวพี่ต้นจะซูมให้ดูอย่างนี้เลยนะครับ เอาไปใกล้ๆ เริ่มแรกกันก่อนเลยเรามาดูที่ใบหน้ากันชัดๆนะครับ ใบหน้าของโทนี่สตาร์คพี่ต้นจะใช้ปากกาตรงนี้สีดำเนาะเห็นไหมครับท่านผู้ชมใบหน้าของโทนี่สตาร์คนะครับจะเห็นได้ว่าโทนี่สตาร์คเนี่ยค่อนข้างทำออกมาได้เหมือนมากๆท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ครับด้วยหนวดเห็นไหมครับด้วย layer ของตาด้วยคิ้วนะครับค่อนข้างสวยเลยเดี๋ยวพี่ต้นกดให้เห็นนะครับชัดๆเห็นไหมครับนี่คราวนี้เรามาดูด้านหนวดด้านล่างเห็นไหมท่านผู้ชมหนวดนี่คือ paint มาได้สวยมาก มันจะมีบางส่วนที่บริษัท ToyLaxy เองเนี่ยต้องเรียนให้ผู้ชมทราบว่า ToyLaxy บางส่วนหรือใบหน้าเกือบทั้งหมดแล้วก็รายละเอียดพวกนี้เขาจะเป็นการ paint ด้วยมือนะครับด้วยอุตสาหกรรมการผลิต injection เองเนี่ยเวลาฉีดออกมาเนี่ยพวกนี้รายละเอียดมันจะถูกกลบเกลื่อน ถ้าโมนเนี่ยทำออกมาไม่มีเรื่องของดีไซน์โมนไม่เห็นตัวที่เป็น drawing ไม่เห็น texture มันเนี่ย ตัวนี้จะเหมือนกับว่าเราจะไม่เห็นรายละเอียดตรงนี้เลยนะครับว่ามีหนวดแบบนี้นะเขาเองก็ต้องไป paint เองนะครับผม คราวนี้นี่คือทำมาสวยมากที่สำคัญพี่ต้นชอบตามากเห็นไหมตานี่คือแววมากแล้วก็ผิวสวยมาก คราวนี้เรามาดูต่อมานะครับนี่ท่อนนี้ นี่มือถุงมือ Nano Gauntlet นะครับหรือ Gauntlet นะครับผมตัว Nano Gauntlet เนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะ ก็จะแบ่งสีค่อนข้างชัดเจนมีเนี่ยสีเขียวนะครับก็คือ Time Stone ใช่ไหมถ้าพี่ต้นจะไม่ผิดนะครับแล้วก็สีนี้นะครับผมเห็นไหมแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ Tesseract แล้วก็สีแดงก็คือมาเอ่อมาจาก Thor Dark World เนาะสีส้มมาจากอันนี้ถ้าพี่ต้นเป็นกามอล่าเนาะแล้วก็สีเหลืองเนี่ยมาจากตัวหัวของวิชั่นนะครับถ้าพี่ต้นจะไม่ผิดนะพี่ต้นว่ามันสวยมากๆนะครับแล้วก็มันได้สัดส่วนตรงไหนรู้ป่ะตรงนี้ท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยแหละที่มันมีลักษณะที่เป็นแบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะมันเหมือนกับเป็น layer ที่ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็น layer ของเอ่อถุงมือที่แตกนะครับผมคราวนี้ถ้าเป็นตัวพรีเมียมที่เป็น Special Edition เป็น Deluxe Premium ตรงนี้ถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดมันน่าจะมีเปิดไฟได้ถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดนะตรงนี้น่าจะเปิดไฟได้นะครับผมมันก็เลยกลายว่าถุงมือจะมีไฟแล้วตัวนี้ก็จะเป็นสีเงาเงาแดงๆนะครับผมค่อนข้างสวยสีตรงแดงตรงนี้นะครับตรงตัวเนี่ยเป็นตัว Candy Tone นะครับ Candy Tone หรือ Sweet Candy เนี่ยมันจะเป็นสีออกเงาเงาเรื่อมๆเป็นจริงๆเราจะเรียก Metallic ก็ได้นะครับ แต่จริงๆพี่ต้นแนะนำว่าเรียกเป็นสี Candy Tone จะดีกว่านะครับผม ส่วนสีทอง ความ fail ของสีทองนิดนึงจริงๆ แต่พี่ต้นคิดว่าด้วยสีทองตัวนี้มันน่าจะอยู่ในวงการของการที่เขาเนี่ยสมบุกสมบัน ตัวสีเองเนี่ยมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันจะมนๆนะครับ แต่ถ้าถามถึง texture นะท่านผู้ชม texture คือสวยมากโดยเฉพาะชุดเกราะเห็นไหมชุดเกราะเราจะเห็นเนื้อข้างในตรงนี้ครับเห็นไหมท่านผู้ชม เราจะเห็นเนื้อข้างในตรงนี้เลยว่าชุดเกราะตรงนี้มันค่อนข้างที่จะมีลักษณะของตัวที่เป็นเหล็กเนาะเห็นไหมแล้วก็จะเห็นลายแตกของเกราะด้านนี้นะครับเห็นไหมเพราะว่าเขาใช้พลังอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็จะมีเกราะตรงนี้ที่แตกที่เป็นเหมือนกับโดนแรงกระแทกของธานอสนะครับแล้วก็เกราะขาที่แตกนะครับสวยนะสวยใช้ได้แล้วเราก็มาดูด้านหลัง ด้านหลังก็ทำออกมาได้ fulfill เหมือนกันนะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะขออนุญาตเอาไปใกล้ๆตรงนี้เห็นไหมครับค่อนข้าง fulfill นะ fulfill ในที่นี้ของความหมายของ Thetonhero คืออะไรเห็นไหมมันมี layer ของความเป็น destroy หรือว่าเป็นแบบ damage นะครับ damage คือส่วนที่มันถูกทำลายนะครับแล้วก็จะมีด้านนี้ด้วยเห็นไหมครับนะแล้วก็ตรงช่วงตรงนี้เห็นไหมครับช่วงขาเราจะเห็นได้ว่าเขาเล่น texture ของตัวขาค่อนข้างดีเลยเห็นไหมท่านผู้ชมมันคือมันให้ feeling ของการที่เรารู้สึกว่าเราสร้างโมลมาแล้วมันมีประโยชน์นะครับโมลเนี่ยเวลาเราถูกสร้างมานะครับในอุตสาหกรรมการผลิตถ้าเราเล่นโมลของของเล่นเนี่ยเราจะรู้เลยว่าถ้า texture ไม่ละเอียดของเล่นออกมานี่คือเห่ยมากๆนะท่านผู้ชมแต่นี่คือละเอียดจริงๆนะครับสวยแบบงามมากๆจริงๆนะครับที่พี่ต้นชอบสุดท่านผู้ชมนี่ครับก็คือหน้าถูกไหมครับมีลายเส้นของเลือดด้วยนะครับพี่ต้นขอไปใกล้ๆให้ดูเห็นไหมหน้าสวยไหมสวยนะครับผมเห็นไหมครับเนาะนะครับผมถ้าคราวนี้เราพูดถึงในมุมมองของการ ramp up นิดนึงนะครับท่านผู้ชมเรามาพูดถึงมุมมองการ ramp up นิดนึงว่าถ้าเราบอกว่ากล่องเนี้ยอยู่ในราคาประมาณ หนึ่งพัน ประบาทเนอะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ หรืออาจจะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ พี่ต้นจำราคาที่แม่นยำไม่ได้นะครับผมแต่คราวนี้ถ้าเราพูดถึงความคุ้มค่านะของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เทียบกับ texture และ detail นะพี่ต้นมีความรู้สึกอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมหนึ่งเลยเราเนี่ยได้ของเล่นที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเป็น statue อย่างหนึ่งที่ออกมาได้สวยแล้วก็ได้ fulfill มากๆสองก็คือ statue ตัวนี้เนี่ยถึงแม้มันจะขยับอะไรไม่ได้นะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราได้ความละเอียดความละเอียดของตัวหน้าเห็นไหมครับเนี่ย texture ของมันคือหน้าเนี่ยพี่ต้นชอบดวงตากับหนวดแล้วก็โครงของหน้ามากๆเพราะว่าเหมือนโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์นะครับซึ่งเหมือนโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์มากๆและที่สำคัญเลยคือมันได้ความ real ถ้าเกิดใครเคยสะสมชุดของเล่นอันนึงมันจะมีงานของเอ่ออยู่ชุดหนึ่งเนี่ยมันจะมีเอ่อทอมฮอลแลนด์ที่เป็นหน้าการ์ตูนแบบนี้แล้วก็จะมีหน้าโทนี่จะคล้ายๆแบบนี้เลยพี่ต้นว่างานปั้นตัวนี้ถือว่าดีส่วนต่อมาที่พี่ต้นชอบ texture มากๆนะผู้ชม texture ที่ชอบอีกอันนึงก็คือตัวนี้ นี่ครับ texture ที่ชอบมากๆเลยคือนี่ครับ เห็นไหมครับ รายละเอียดของ diorama นะครับ มันเป็น diorama ที่สามารถเข้าได้ทุกฉาก พี่ต้นคิดว่าเดี๋ยวในอนาคตนะครับที่พี่ต้นเห็นแผนของทางพี่ไม้นะครับ พี่ไม้ที่เป็น managing director หรือเป็นเจ้าของบริษัทของ Toylaxy เนี่ย มันจะมีวอร์มอ่ามันจะมีตัว Iron Rescue Doctor Strange นะครับ Iron Spider นะครับ ทอถังเบียร์นะครับ Godfather Thor นะครับ แล้วก็จะมีทอปกติที่เป็นทออ้วนด้วยนะครับ ที่สำคัญพี่ต้นมีความรู้สึกว่ามันจะมีเซต Spider-Man ที่เป็น Spider-Man Into Spider-Verse ออกมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยใครสนใจนะ ลองดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าชอบ อยากได้ของเล่นดีๆ แบบนี้นะครับ ช่วงปีใหม่แบบนี้พี่ต้นแนะนำเลยนะครับ ลองไปหากันได้นะครับ ของเล่นดีๆ แบบนี้พี่ต้นบอกเลยว่าที่ขายนะ บอกเลยว่ามีขายใน Shopee ก็มีนะครับ ขายในเอ่อ Counter Service ก็มี ขายใน Big C ที่เป็นเอ่อออนไลน์ก็มี Central เจ ดี ก็มี Shopee Lazada และที่สำคัญใครสนใจลองไปดูในลิงก์ด้านล่างได้ พี่ต้นจะแชร์ให้เป็นลิงก์ที่ชื่อว่าเว็บไซต์เบนโตนะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ขายออนไลน์ของ Toylaxy เยอะที่สุดเลยนะครับผม และที่สำคัญเลยใครที่รักความเป็น Iron Man นะครับผม อย่าพลาดของเล่นชิ้นนี้นะครับผม เพราะของเล่นชิ้นนี้จะต้องเป็นหนึ่งในตำนานหรือใน legend ของทุกๆคนนะครับ พี่ต้นบอกเลยว่าใครถ้าไม่มีกล่องนี้นะโอ้โหเสียใจจริงๆเนี่ยนะครับพี่ต้นแบบเป็นคนหนึ่งที่ต้องมีอ่ะนะครับ เห็นไหมพี่ต้นชอบมากๆนะครับ ที่สำคัญเลยคืองานตัวนี้เนี่ยมันได้ความเป็นเอ่อ appearance นะครับ appearance ของการลงสีค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ได้เรื่องของ texture เป็นหลักเลย ถ้าเป็นเรื่องของ articulation by ergonomic engineering หรือการเคลื่อนไหวตามหลักกายศาสตร์วิศวกรรมเนี่ยพี่ต้นคิดว่าน่าจะยังเคลื่อนใหญ่เคลื่อนไหวหรือขลับขยับอะไรไม่ได้นะครับผม เรื่องของฟังก์ชัน และก็เรื่องของอะไรต่างๆพี่ต้นว่ามันน่าจะต้องเป็นตัว figure ที่เป็น action figure มากกว่า หรือจุดขยับเยอะๆ อย่างพวก หก นิ้ว statue อาจจะ statue เนี่ยทำยากมากๆ สุดท้ายเลยนะครับ ความคุ้มค่าของสินค้าตัวนี้นะครับ ใครสนใจพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ของร้านของ Toylaxy ไว้ให้ หรือใครสนใจจะไปดูหน้างานพร้อมตัวอื่นๆนะ ไปได้เลยครับผมที่พันทิปนะครับ ประตูน้ำพันทิปประตูน้ำอยู่ข้างหลังของเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม อยู่ที่ชั้นที่ สอง อยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านของบันไดทอยอีลานะครับผม เป็นร้านที่ชื่อว่า Toy Laxy Unique Handcraft น้องๆและท่านผู้ชมและเพื่อนๆแฟนคลับที่ไปเนี่ยจะได้เจอพี่ไม้อย่างแน่นอนนะครับ เจ้าของบริษัทและที่สำคัญพี่ไม้นี่friendly มากๆ และสุดท้ายเลยนะครับ ใครที่รักพี่ต้นอย่าลืมติดตามคลิปเก่าๆของ Thetonhero ที่เกี่ยวกับ Toylaxy ด้วยนะครับผมพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ไว้ให้เผื่อคนอื่นสนใจจะไปตามหาพวกธานอส War Machine นะครับ หรือว่าจะเป็น Iron แปดสิบห้า นะครับผมที่เป็นเวอร์ชั่นที่มีพลังเลเซอร์นะครับผม เพราะฉะนั้นเองนะครับ เร็วๆนี้พี่ต้นเองจะได้รับการรีวิวนะครับผมตัว Black Panther ก็อย่าลืมติดตามกันตลอดไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ต้นด้วยสำหรับตัวนี้บอกกันตรงๆตรงนี้เลยครับ เราไม่ได้อวยเราให้ สิบเต็มสิบครับผ มโอเคผมรักทุกคนเสมอนะครับอย่าลืมชมกันตลอดไปพรุ่งนี้มีคลิปอะไรรอติดตามกันด้วยนะครับรักทุกคนครับบ๊ายบาย I love you Iron Man I love you สามพัน I am Iron Man ชอบ Bye.